ขยายแผนที่ขึ้น
ดูรอยเท้า
ดูรอยเท้าเอา
ดูรอยเท้ารอยเท้าขึ้นยิงเลยน้องเบส
รอยเท้า
รอยเท้าขึ้นยิงรอเลย
ใช่ มาแล้ว
เน็ตปิงเน็ตปิงเน็ตปิง
ปืนก็ยังไม่ได้
ปิงช่วยด้วยเน็ตผมปิง ช่วยหน่อยให้เน็ตปิงเน็ตปิง
ไม่ทราบปืนอะไรมาเนี่ย
Marked a location.
เอาอะ วิ่งจับไป
เจ๋งไหมล่ะเจอปืนพก เป็นไงอ่ะนาย
สี่
ระเบิดไปเลยพี่ที่ระเบิดไปเลย
นายเป็นไงอ่ะเจอปืนพกเป็นไง เอ้าแสดงว่าเหลือตัวเดียวเนี่ย
ฟังเสียงไม่ออกเห็นรอยเท้าก็พอแล้ว
ใช่เอ๋รอยเท้ายิงดักไปเลยน้องเบส
พี่
เฮ้ยมันขึ้นเครื่องบิน
มีคนหนี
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 มี
หนีแล้ว
มีคนหนีมีคนหนีมีคนหนียิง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 หอได้ไหม
คนหนี
เรียบร้อยอย่าหวังจะหนี อย่าหวังจะหนี
ตายแล้ว
ดีนะมีระเบิด ตายแล้วพี่ตัวระเบิดผม ถ้าเครื่องอะยิงไม่ได้นอกจากระเบิดไฟกับระเบิดมือ
อ๋อ
แม่ผมโดนบ่อยนะ
อ้าวเหลือแค่เราเนี่ย
เหลือแค่เราแล้วเดี๋ยว
อย่าหันหลังให้ศัตรูเบส
หมายถึงเสียงระเบิดมันบ่อยมันลมสาบ
อย่าหันหลังให้ศัตรูเราต้องเดินหน้าสู้อย่างเดียว
<laughs>
ใช่ใช่พี่ตกมันแล้วมันแล้ว ตอนนี้ผมหันผมไม่รู้ผมเห็นรอยเท้าตรงไหนผมวิ่งไปหมดแล้วตอนเนี้ย
จัดไป แสงปืนขึ้นตรงไหนไปตรงนั้นใช่ไหม
รอยเท้าในแมท ใช่
มีตัวมาเพิ่มเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ใช่มีตัวเนี่ย ต้องอยู่ตรงไหน
ข้างหน้าผม
โดดร่มมาใหม่นะ
บอด
เปิดหุ่นก่อน
ไม่อยากจะช้าเลยดีเบสเนี่ย พอจะเทปเกินนะ
กลัวจะเทพเกิน
ยิงไม่เชื่อจะโดน ปังปัง
ใครยังไม่มีเจ็ตอ่ะอยู่เนี่ย
I got supplies.
ไม่พี่ผมมีแต่เจ๊กพี่
อ๋อมีแต่เจ็ต ไม่มีเจ็ต อ๋อ
มันมีเจ็ตมีแต่เจ๊ก โอน คนเหรอวะ
คนเหรอ
ใช่เหรอวะ
น่าก็ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ดิ นี่เนี่ยมันมีรอยปืนอยู่ฝั่งเนี่ย โอ้นี่ไงพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมาดูดีเบสผมนะ เอา ปล่อยให้ผมยิงเลยนะ อุตส่าห์ยิงไปตุยแล้วไง
มันมากี่ตัววะ
ตัวเดียวครับ
ไม่ทั้ง
ในรอบนี้ผมเล่นเอ็ด ไม่เคยได้เล่นเอ็ดเลยเอ็ดเบสอะ
เหรอ
อัพสเต็มแต่ไม่ใช้
เหมือนเอ็ด
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ใช่ครับเต็มซื้อของแต่งมาเต็มด้วยซื้อของแต่งเต็มไม่ได้ใช้
อ๋อ
มันจะพูด
มีค่าสินสอดไหมมีของแต่งแล้วอะ
ฮะ
มีของแต่งมีค่าสินสอดหรือเปล่า
อืมสอนได้พี่แต่อยู่ในห้อง
<laughs>
<laughs>
เออ
โอ้ย
ทำไมรอบนี้มันไม่มีของที่ต้องการเลยฮะอันเนี้ย กล่องเนี้ย
ไม่เน็ตมันปิงจังวะ
ที่ชุบตัวเองกล่องนี้นะที่ชุบตัวเอง
Marked an airdrop.
แล้วก็ DP ด้วย
มีแล้วพี่
ไอ P90 พูดผิด
ดีพีครับ
P90 P90 ไม่พูดผิด
ไม่เคยมาดีพี ของหมดแล้วอ่ะผมจะเล่น ปืนเอทเบสโมเอ็มเอ็มจี3ขอแม็กเทพได้ปะ
อะไรอ่ะทำไมไม่เห็น กระสุนเขียวเลยฮะกระสุนเขียวพี่ไม่มีเลยอะ
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
ผมก็ทิ้งไอ้แถวนั้นนะพี่ มีคูณสามอ่ะ
ทิ้งไปหมดโลก
3คูณ2
อะไรนะเก็บไปหมดแล้ว
มีจะใช้ ทิ้งไปหมดแล้ว
อืม
เตะทิ้งไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยทิ้งหมดแล้ว
โอเคเตะทิ้งเลย
ไงผู้ชายเตะทิ้งหมดแล้ว
สุดยอด อืม
ผู้ชายเตะทิ้งหมดแล้วเฮ้ยมีตัวว่ะข้างบน
มันอยู่ข้างบนอ่ะ มันอยู่ข้างบน
บนหัว ใช่ไหม ไม่นะเนี่ยมันมีรอยเท้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของมัน
อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ด้านล่าง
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 มันเยอะจัด
ด้านล่าง
มันเยอะจัดไงเลยเตะทิ้งเลย
โอ้ใช่ใช่ด้านล่าง
อืม
เหี้ยกูตุยเหี้ยกูตุยตุยเหี้ยตุยอ่ะตุย
อุ้ย
เออ
ตัวเหรอ
ฝั่งไหนน้องเม็ด
เพิ่งลาพี่พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มอยู่เพิ่งลาพี่ ได้ไงมันจะรัก
โอ้โห โอ้โหพูดอย่างไกนี่เนาะ
<laughs>
เฮ้ยเนี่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 ยตัวเนี้ยมาแน่นอน
ไหนอ่ะ
เนี่ย จอดรถเรา
มีตัวเคาะพี่จากบนเขาเพชร
ฟังเขาแล้ว ได้พี่จะ ไม่อยากให้เสียมันชอบเคาะเราไปเคาะคนอื่น ช่วยโอกาส
อืมอืม ยิงเรา
ของผมมันเต็มบ้าอะไรแบบนี้
ไอ้ตัวขับมอไซค์เมื่อกี้หรือเปล่า
มันไม่มีสโคปจริงๆเหรอ เอ้ย
สคริป
อยู่ไหนวะ
สคริป
ผมจนได้ซื้ออ่ะพี่เอ้ย
สเคป
เรียบไม่มีนะ
ไม่มีสเคปเลยพี่
ไม่มีสเก็ปเลย
สคริปสคริปสคริป
นี่คือภาษาใหม่บอกมา
เอามาสคริปเปลี่ยนภาษาให้ไง
เปลี่ยนภาษาใหม่ละ
ไม่มีอะไรดิ
ภาษาจากน้ำราม 24
ไม่มีอะไร นี่ไงเนี่ยเอาเปล่า
ให้พี่น้
ฮะ
คูณสี่
เกมเขาเจ๊ง
คูณ
ำ
หมดแล้ว
สี่เอาไหม
ต้องขึ้นนั่น นะ
I got supplies.
สเครปเอาเปล่าสเครป
เรียนภาษาพิเศษกับน้ำราม
อ๋อเรียนภาษาพิเศษเลยเหรอ
พี่วิ่งมาแล้ว ดูดิ โคตรไกลเลย134ปกติมันยังยิงไม่ได้นะ
ในกล่องอะมีอยู่นะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ในกล่องมีในกล่องเปิดกล่องอะมี
หาจนทั่วแล้วเนี่ย
ไม่ได้แม็กเทพมา แม็ก ไม่
Marked an enemy's death crate.
สี่
มันก็พอตัวแหละ
มีมาสี่ใช่ไหม
ร้านค้า
แต่ละคนมันก็พอตัวแหละ
ใช่นะ
แต่ละคนก็พอตัวเลย
<laughs> เออพอตัวแหละ
เขาน่าจะเจริญนะ
เออ
อืม
ไม่ต้องมาหรอกพี่น้ำไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องมา
อุ้ยหมด
พี่มาแล้วมันอยู่ไหน คนไหนยิงน้องพี่
อยู่ไหน
ฮะมันอยู่ไหนเออเออเออมันยิงพี่มันยิงพี่มันยิงพี่กูขอโทษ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 
ลงมาเกี่ยวพี่ นี่ไงยังอยู่ที่เดิมเลยไอ้เหี้ยตุ้ยกูตุ้ย จะตุ้ยไอ้เหี้ย
มาอย่างเท่เลยอ่ะ
น็อกสองไปพ่อหนุ่ม ยิงใครวะ
จะไปเก็บของไปได้
ยิงใคร
เฮ้ยอยู่ที่เดิมเหรอเฮ้ยมีตัว
เอาเฮ้ย ใครยิงพี่อะ
มีอีก ใช่เหรอ เนี่ยมาจากข้างหลัง นี่ไง อุ้ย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 
ชิบไก่
เข้ามาซื้อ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 เข้าบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
ไม่ ไม่ใช่บ้านซื้อตาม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 
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
ตามตามตาม
ไหนพี่ผม
บ้านเขียวบ้านเขียว
ไม่รู้
Watch out!
บ้านเขียวบ้านเขียว
มันอยู่ตรงไหน พี่อยู่ตรงไหนฮะมันอยู่บ้านไหน
หมดครับหมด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  เก็บของมาเลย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 
โอ้โหตายละ ดูดิ
ไม่รู้จะเก็บยังไงหรอก ไหน
เก็บเรียบ
ของเยอะจัง
มีคูณแปดด้วย
คุณแปดเล่นไม่เป็นไม่แต่
คุณเรียนมีด้วยพี่
แจ๋วเลย แจ๋วเลย
มีคน
ปืนอัปเกรด
มีเต็มเลย
เพิ่งจะอัพให้ได้เป็นขวัญนี่
แล้วเพื่อนออกอยู่ไฟเยี่ยว
อ้าว
กล้องรถเลยไม่รู้ตัวอุ้ย
ที่หายแล้วมันเล่น
ได้ตังค์ ได้ตังค์จากไหนวะเกือบ
มันเล่นของผมไม่เลยอ่ะ
100
โอเค
อ๋อนี่ไง
Their vehicle is smoking!
อุ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็ระเบิดพี่
เอ๊ะ
น้ำมันหมดว่างั้น
น้ำมันเราหมดน้ำมันเราหมด มันตกมันตก
Help!
อ่ ว
ปั๊บลงด้านล่าง มันตกดิว่ะ นี่นี่
Watch out! Watch out!
โอ้
ใครโดน เดี๋ยวนะใครโดน
มันลากพี่มอนน่ะมันลากพี่มอนน่ะโอ้ชิบ
ชุบตัวเอง
เอ้าเดี๋ยวนะ
หายแล้ว
เออเกือบตัวเอง อ๋อมันอยู่บนนี่แหมไม่รู้
พี่วุฒ
อะไรวะนี่
ขึ้นหลังคาแล้วตัวนี้ก็เห็นแล้ว
อืม
ที่น้ำขึ้นหลังคาบ้านหลังเนี้ย ก็เห็นมันอยู่บนบ้านตึกใหญ่แล้ว
โอเคพี่โอเคโอเคเดี๋ยวผมขึ้น
เออ เนี่ยหลังคาอ่า
เอ้า ร้อยร้อยชีวิตรอด เอ้า
โอ้ยโอ้
Watch out!
อ๋อมีเพื่อนมันด้วย กี่ตี้วะเนี่ย อยู่ในบ้านนะ
Watch out!
เดี๋ยวพี่ขอปั๊มยาก่อน
Awesome.
ชั้นสามแป๊บนึงนะระเบิดผมเพิ่งเข้าไปเด้อ
จัดเลยจัดเลยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ารอเข้าพร้อมกัน
ชั้นสาม
กูมันมีสองตัวนะ
รอรอรอ
เข้าไปก็ได้นะ
รอรอ
Marked a location.
นี่นะ
กระตุกเฉยอะไรวะ กระตุกอะไรเนี่ย
เพื่อให้มันกระตุกมันวะ
คนเยอะ
อ๋อมันมีเป็น10เลยใช่ไหมมันเยอะ
สองตัวใช่
เห็นมันอยู่เหรอพี่
อืม ไม่ได้เลยนะ
ตก
พี่เจ็บอ่ะน้องเบส
ตกว่ะ พี่คานหน่อยคานหน่อยคานคาน ผมเข้าไปแล้ว
มันเข้า
โอ้พี่อย่าเพิ่งไง
ไม่ทันละไม่ทันละ
โอ้ รีบจัง
พี่กลัวมันซุบอ่ะนี่ไงพี่จะขโมยของ
โอ้โหไม่ต้องกลัวพี่เราอยู่กันเนี่ย
<laughs>
ยึดมาก็สู้เราไม่ได้ แล้วก็สังหารมันแก้แค้นหน่อย รอบนี้
โหดแบบนี้เลยเหรอ
อะไรนะ
ต้องอยู่เอาเห็นไหมเห็นไหมครับ มันนอนหมูแน่เลยว่ะ
อยากเก็บของจังเลยเกาะไม่มีหัวแตก
เรา
ยังจะเก็บอีกเหรอ
ไม่เกาะไม่มี
กระเป๋ายังไม่เต็มใช่ปะ
เกาะไม่มี
อ๋อ
เกาะไม่มี
นึกว่ากระเป๋ายังไม่เต็ม
กระเป๋าอะเต็มแล้วมันล้นแล้วตอนนี้
อะไรวะ
ถ้ามันถือสองกระเป๋าได้ถือสองกระเป๋าไปแล้ว
ใช้กระเป๋า AirDrop
ได้ด้วยอ่ะ มันเก็บ มันไปแอบอยู่ตรงไหนเนี่ย
เหี้ยมา
คิดว่ามันคงนอนอยู่
มันคานอยู่แถวนั้นเลย
ใช่
คานอยู่แถว อยู่แถวก้อนหินเนี่ยเฮ้ยนี่ไงรอยเท้า
แตกหนึ่ง
มึงมาตอนไหน มึงอยู่ตรงนี้ตอนไหน
พี่จะบินจนกว่าน้ำมันมันจะหมดอ่ะ อ๋อพี่เห็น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 
น้ำมันเรา
เนี่ยข้างหน้า
โอ้โห
นอนละนอน
อืม
Awesome.
อืม